หลายๆคนคงเคยเห็นไม้ลักษณะนี้นะคะ เวลาไปร้านขายแคคตัสทั่วไปนะคะ ไม้ลักษณะนี้เราจะเรียกว่าไม้กราฟนะคะ ซึ่งถ้าเป็นในวงการของต้นไม้ทั่วไปจะเรียกว่าการต่อตาต่อกิ่งประมาณนั้นนะคะ การกราฟคือการที่มีต้นที่เป็นตอนะคะ ซึ่งเป็นต้นที่จะต้องมีความสามารถในการหาอาหารเก่งนะคะ โตไว แล้วก็ส่วนของที่เป็นหัวนะคะ ซึ่งก็จะเป็นแคคตัสหรือซัคคิวเลนต์ต่างๆ ที่เราอยากจะนำมาต่อเข้าไปนะคะ เราก็จะเห็นว่าก็จะเป็นไม้เป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีหัวเป็นจุกอมยิ้มนะ อันนี้คือไม้กราฟนี่เอง ทำไมต้องกราฟ ข้อที่หนึ่งคือ เพื่อเร่งการเติบโตของไม้นะคะ บางคนอาจจะอยากขยายพันธุ์โดยเร็ว หรือว่าอยากเห็นฟอร์มของไม้ว่าจะเป็นอย่างไรไม่อาจรอได้นะคะ เพราะว่าจะใช้เวลานานมาก นานแค่ไหน เทียบให้ดูอันนี้ ทางซ้ายนี่คือเป็นไม้เมล็ดนะคะ อายุประมาณ 3-4 ปีแล้ว ใหญ่แค่นี้แหละประมาณนิ้วหนึ่ง แต่ต้นนี้คือไม้กราฟนะคะซีเปีย อายุไม่ถึงปีค่ะ ใหญ่กว่ากันแบบ 4-5 เท่าอ่ะ นี่คืออัตราการเติบโตนะคะ ของไม้กราฟจะเร็วแบบนี้เลย อีกเหตุผลหนึ่งที่นำมากราฟก็คือเป็นการช่วยชีวิตไม้อีกแบบหนึ่งนะคะ อย่างบางทีไม้เราเลี้ยงไปอยู่ก็เน่าอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นต้นที่มีราคาแพงหรือหายากนะคะ การที่เรานำมาต่อกับตาต่อกับต้นเนี่ย ก็จะทำให้สามารถรักษาชีวิตไม้ต้นนั้นไว้ได้ค่ะ